ร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้ ส่วนมื้ออื่นงานฟรีพี่น้อง <laughs> ห่างกันประมาณแปดโลแต่ว่าวันนี้พี่น้องอย่าลืมมาเด้อทาง ไม่กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อจะบอกว่าล่ำคนละเรื่องเด้อพี่น้อง เพราะว่างานไกลกันเด้อพี่น้องเฮาล่ำคนละเรื่องนะครับผมบ่บอกว่าเรื่องใดฝากพี่น้องลุ้นเอาเด้อครับผม เบิ่งเฮียหลังนี่กันนะ เฮียหลังนี่ทำอะไรกินนอ ที่เขาไปทางนี่
นั่งระบายสี
พี่เบิร์ดพาแม่เปกแม่แม่พลหน่อยจ้าค่ะผมอะไรนะ
ไก่เช่นเดิมค่ะ
อะไรนะ
ไก่เช่นเดิม
ไก่เช่นเดิม ไก่เช่นเดิม พระเอกแม็กนวพล คืออยู่ไก่แต่ละเอ็ดไปเอฟเอากระไดอุบลน้ำยื อยากเห็นป๋องพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องอันบ้าไว้บ่ฮู้จักว่าเต้นพระเอกอยู่ไสเนี่ย พระเอกแม็ก แม็กนวพล บ่ท่านเห็นได้พี่น้อง เพราะว่าจะมีจะมีศิลปินบางส่วนที่นั่งเต็นท์รวมแล้วก็ศิลปินบางส่วนที่นั่งเต็นท์ส่วนตัวด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้บ้าเบิร์ดยังบ่เห็นนั่นผู้ใดเลยพี่น้องเห็นแต่พระเอกเก็บอาทิตย์พี่น้องเพิ่นมาแต่กินเขาผู้ใดพี่น้อง เพิ่นมาแต่กินเขานะครับผม พระเอก เพิ่นกินเขาพี่น้องนี่พี่น้องแต่เต็นท์ผู้ใดเนี่ยเด้อพี่น้องทางนี่ สวัสดีค่ะไม่มาฝากน้องเสกด้วยอีกคนสวัสดีครับผม สวัสดีด้วยนะครับผม ท่านี่มันสิสอดใจนี่พี่น้อง นี่พี่น้องพระเอกป๋องอีใส่พระเอกป๋อง เอ้า พระเอกป๋องตีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องถามหา เตี้ย พระเอกป๋องถอดเสื้ออยู่พี่น้อง แต่หนาอยู่เด้อพระเอกป๋องแต่หนาอยู่พระเอกแม็กเนาะพ่นคนกูแก้วเด้ จักนางทางใดเด้อบ่เนี่ยพี่น้องเนาะพ่นคนกูแก้ว จักนางทางใด สวัสดีครับผมน้องเซฝากพระเอกฝากเบิ้งพระเอกป๋องหน่อย พระเอกป๋องกำลังแต่งหน้าอยู่ครับเมื่อกี้ พระเอกป๋องกำลังแก้เสื้อแต่งหน้าอยู่นะครับผมพระเอกแม็กนะพ่นกับจักอยู่ใส่เหรอพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อศิลปินน้องใหม่นะครับผมมาเล่าเสียงหนูนพศกรนะครับผมในฤดูกาลนี้ฝากศิลปินทุกๆชีวิตกันละกันนะครับผมพระเอกโอชลองชัยนางเอกเพลแล้วก็ศิลปินทุกทุกชีวิตด้วยกันละกันนะครับผมในนามเสียงหนูนพศกรนะครับผมมีแต่ผู้เสียงดีๆพี่น้องครับผมฝากด้วยนะพี่น้องเด้อคิวงานการแสดงในฤดูกาลนี้นะครับผมเอิ้นหา แม่บิว <laughs> แม่บิวครับพี่แม็กอันพี่ป๋องเพิ่งกำลังแต่งหน้าอยู่เมื่อกี้ครับผม พี่ป๋องกำลังแต่งหน้าอยู่ครับผมเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกรอบนึงนะครับผมอีกสักหน่อยจะพาไปยังมือรอบนึงนะเด้อ นะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับผมอาจารย์นนตรีเฮากำลังเช็คระบบอยู่พี่น้องหนาวบอเนาะบาวเบอร์ท่านั้นอากาศกับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่พี่น้อง แย่มาเว้นกับฮ้อนฮ้อนพี่น้องตกแรงมาบัดหนาวบัดเย็นได้บัดเนี่ยตกดึกมาบัดขนคิงลูกหยาบัดนึงพี่น้องย่ำขึ้นฉากขึ้นฟอนเสิร์ฟพี่น้องตอนนี้ทีมอาจารย์ดนตรีกำลังเช็คระบบนะครับผมนี่ไพ่ซีเมาเขาเมาใดนะคะเมาใดเด้อพี่น้องเด้อ ร้านเขาห้องกับไลน์พี่น้องนี่ เอฟ ซี ดูจากเวียดนามจ้าสวัสดีค่ะผมทาเบื้องพี่เอกเวรศักดิ์อยู่ค่ะครับผมนี่ ที่อาจารย์ดนตรีเฮาด้วยครับผม เสียงไม่หกแบรนด์นะครับผมนี่ กำลัง กำลัง กำลังเดินสายต่อระบบอยู่พี่น้อง นะครับผมกำลังเตรียมความพร้อมด้านบนเวทีพี่น้องครับผมผู้ใดมากก่อนตอนนี้กำลังฉายหนังเด้อพี่น้อง กำลังเปิดหนังอยู่นะครับผม กำลังเปิดหนังนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาปูสาดปูเสื้อตอนนี้นะครับผมได้เบื้องหนังฟรีได้อพี่น้องนี่ กำลังเปิดหนังอันนี้เปิดทุกวันนะครับผมเวลาที่ก่อนทำการแสดงหรือว่าเวลาที่นักดนตรีเช่าซิกทดสอบระบบต่างๆบนเวทีนะครับผมก็จะเปิดหนังแบบคลอคลอให้พี่น้องด้านหน้าไปที่ห้องได้เได้ได้นั่งกินปลาหมึกได้นั่งกินข้าวแล้วก็เบื้องหนังพี่น้องครับผมนี่ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ่าวเบิร์ดขอบพระคุณนะคะผมพี่น้องทางบ้านก็เช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้มากี่ตัว ตัวเดียว
สวัสดีลูกๆเสียงหมูทุกคนจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีนะคะผมสวัสดีครับผม
สอง ไม่ไม่ทำเป็ดมาสามตัวเลยบอก โอเคอีกตัวหนึ่งเลย
สวัสดีนะครับผมอันนี้เป็นตอนนี้นาเวทีเฮ้าพี่น้องเฮ้ากำลัง
อืม
กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อวันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมนี่พี่น้องเบิ้ง
ทำเป็ดอีกตัวเลยครับ
ได้ยังกินน้อแม่ <laughs> โอ้แสบบ่นอ มาจากทางไหนนอครับนี่ <laughs> เอาคือบ่ถ่ายเบิ่งมืออื่นจ้างงานฟรี <laughs> ก็มาค่างานหลายชัดเจนจากกระบี่แม่แชร์แล้วขอบพระคุณนะคะผมเมื่อกับไปอีกโอ้ ว่าไงกันเพื่อนล่ำคนละเรื่องนะแม่เหมือนนี้กับมือล่ำคนละเรื่อง
แคนแคนใส่ช่องของอาจารย์บอยก็ได้เด้อเฮีย
เมื่อนี้ล่ำเรื่องอ่าเกาหลีมืออื่นล่ำเรื่องงามตาครับ อืมนี่เมียเขากินข้าวกินน้ำอยู่นี่ กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ดูจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสวัสดีนะคะผมสวัสดีพี่น้องทางโพนทองร้อยเอ็ดเด้อครับผมมื้อนี้มีไลฟ์บอกไลฟ์พรุ่งนี้ครับผมไลฟ์พรุ่งนี้นะครับผมไลฟ์มื้ออื่นพี่น้องครับผมพรุ่งนี้ไม่ได้กลุ่มปิดด้วยงานห่างกันบ่หลายพี่น้องงานห่างกันบ่หลายนะครับผมกับมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อห่างกันประมาณแปดกิโลนะครับผมนี่พี่น้องเบื้องหนัง แม่แม่เฮากินเขาเบื้องหนังไปนั่งพี่น้องครับผมฉายหนังให้ดูด้วยวันนี้ เพื่อนฉายหนังให้เบื้องน้ำเด้อพี่น้อง เพื่อนฉายหนังให้เบื้องความครับผมมื้อนี้ อันนี้เป็นน่าจะเป็นอ่า หนังน่าจะเป็นหนังเรื่องพ่อจ๋าพ่อจ๋าเดอะซีรีส์ไหมทุกคน มือจะมีอะไรเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเปิดขายบัตรจองตัวแล้วพี่น้องผู้ใดที่ อ่าจะเข้ารับชมไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมมือมีไหลเด้อพี่น้องเด้อพรุ่งนี้มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับผมมือมีไลฟ์กลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยกันละกันนะครับผมโอ้พี่น้องบาเบิร์ดลืมแล้วพี่น้องบาเบิร์ดลืมอยู่ว่าลืมอย่างพี่น้อง ไลฟ์สดมาลืมปักหมุดขายบัตรพี่น้อง ลืมปักหมุดขายบัตรจองตั๋วปะเนี่ยโอ้ยตายแล้วพี่น้อง ชิบหายแล้วพี่น้องบาวเบิร์ดกะว่าอยู่มืออื่นมีไรแต่ว่าบาวเบิร์ดคือว่าปักหมุดโอ้ยพี่น้องตายแล้วตายแล้วขอโทษขอว่าพี่น้องทางบ้านเด้อครับผม ไล่นี่บ่ได้ปักหมุดขายบัตรจองตั๋วพี่น้อง แม่น่ารักน้องมากินข้าวในเวทีใช่ครับผมกินข้าวในเวทีเบื้องหนังพ่อจ๋าเดอะซีรีส์พร้อมพี่น้อง นะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศใต้เวที ใต้เวที เมซิมี่แม่ยกอันดับหนึ่งต่ำผู้เบียดมาเด้อพี่น้อง <laughs> เออเออเออ อยู่บ้านอย่างจามเอิญอยู่บ้านบ้านอีหยังบุพี่น้องครับผมบ้าเบิดจำบ่ได้พี่น้องแต่ว่าห่างกันแปดโลพี่น้องจากบ้านโคกอกตำบลบัวมาศสวัสดียามค่ำลูกเบิร์ดสวัสดีนะคะผมสวัสดีนะคะผมสวัสดีเด้อครับเด้อ สวัสดีพี่น้องเอาเอาเอาทางนี่คือถือสมุดยางอ้อมห่านอยู่แท้
เป็นเงินออกก็ได้ ตีหน้ามาเงินออก
เออ เอามือนี้เงินออกตี
มือนี้เงิน
โอ้ยมือนี้เงินออกตีพี่น้องตี บัดที่นี่เงินออกแล้วผู้นี้มันสิมีผู้หนึ่งพี่น้องถือสมุดยางอ้อมห่านอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เออยัดเยียดพร้อมเออ <laughs> เออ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 
เขาก็ซื้อบ่
เออ
เพื่อนที่เขาซื้อแล้ว
เออ
แต่อีนี่สิมาใส่แล้วผู้นี่
เออ
มันก็ได้มันต้องซื้อ สิมาหาใส่มูก็ได้เพราะฉะนั้นแล้ว
เออเออเออ ต้องเสื้อ
คุณไม่ต้องถามว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
เออ
ฉันจะสำรวจเองว่าคุณซื้อไป
เออ
ฉันจะเอาไปวางแล้วฉัน
อ๋อเขาเรียกว่าบุคคลที่เติมเต็มให้กับผู้อื่น
ชี้เลย ถูกต้อง
เป็น เป็นผู้เติมเต็มในชีวิตคนอื่นเนาะ
เพราะว่าฉัน
เออ
ผ่าก็ได้
เออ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 
นี่นี่มามา
อะไรอย่าง
มามาเรามีเรามีนี่ซึ่งกันและกัน
นี่นี่
เนี่ย
ถือสมมติแล้วพี่น้องปาดบัญชีแหม่คือหนาแท้
ห้าสิบหกสิบบาท
บัญชีคือหนาแท้
โอ้ย น้ำสดดีก็กำชี
เออเออเออแม่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมนี่พี่น้องนี่
กำสดดีก็กำชี
กับตัวเองก็กำขี่พนะพี่น้องนี่พี่น้องเบิ้ง ผู้นี้ถือสมมติออมหานอยู่หนาบ่ฮันแต่งอยู่ผู้อื่นแต่งหนามาแล้วผู้นี้ฮันแต่งหนาอยู่พี่น้อง อืม นี่
จะให้ได้เป็นหนี้หมู่บ้างนะ
มื้อนี้ เงินออกครับผมวันนี้เงินออกคึกคักมากนะครับผมร้านค้าร้านขายร้านอาหารคึกคักแห้งพี่น้องได้เสื้อกระเลียนลี่หน้าลี่หลังอยู่พี่น้องไม่อยาก เลียนนี้เจ้าหนีพี่น้องม้วนม้วนพี่น้อง สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีนะครับผมวันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับกลุ่มปิดพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง กลุ่มปิดมีมือเด้อครับ กลุ่มปิดมีมือนะครับพี่น้อง ผมสาวจงอางคือเท่เท่ สาวจงอางเพื่อไปตัดผมพี่น้องเพิ่นจมให้ร้านตัดผมอยู่ ร้านตัดผมมันเปิดไหมนะครับผมร้านตัดผมเปิดไหมเพิ่นว่าตัดเอาส่งเอาส่งซางเอาสั่นส่งส่งซางว่ามันงามเอาสั่นเพิ่นซางอะไรตัดส่งไหนให้เพิ่นเพิ่นมาจมมันอยู่บ่เนี่ย ว่ามันสิไปทหารพะนะว่าไม่ว่าไม่เลี่ยนล้อดอกพะนะพี่น้องสาวจงอาง ตอนนี้ทีมอาจารย์ดนตรีนะครับผมกำลัง เช่าเสกนะครับผมทดสอบนะครับในส่วนของเครื่องดนตรีนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมคืนนี้การแสดงเตรียมรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมการแสดงเตรียมรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีเฮ้านะครับผม เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมในส่วนของ ไฟแสงสีนะครับผมเอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไรหน้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไรหน้านะครับผมสำหรับไรนี้บ่าวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหกนพศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ